เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็จะหอบหนักๆหน่อยนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเดินหอบแล้วมันแรงนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตั้งเดินหอบของ รุ่น M8540 9540 นะครับ ในค่ายคูโบต้าว่ามีวิธีการตั้งเดินหอบยังไง ตั้งเดินหอบยังไงให้ดูแรงนะครับ แล้วก็วิธีการคืนค่าเดิมของโรงงานนะครับสำหรับท่านที่ เคยทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าเผลอลืมนะครับว่าการตั้งน็อตคืนค่าโรงงานที่ตูดปั๊มนะครับ มันอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีวิธีการ เทคนิคการตั้งคืนค่ายังไงนะครับ ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังก่อนนะครับ คันนี้คือ ตั้งแบบ เดินหอบให้ดูแรงนะครับ ตั้งเดินหอบแต่ว่า ต้องการเน้นเรื่องความแรงด้วยนะครับ ไม่ได้เน้นที่ประหยัดน้ำมันนะครับ บางท่านก็อาจจะตั้งเดินหอบเพื่อประหยัดน้ำมันนะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับ เนี่ยนะครับ เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เสียงมันก็จะหอบหนักๆหน่อยนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าเดินหอบแล้วมันแรงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับ ดูท่อไอเสียนะครับ ดูควันนะครับ กดคันเร่งดูควันนะครับ ถ้ากดคันเร่งแล้วกดปุ๊บมาปุ๊บนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่า เดินหอบแต่ว่าแรงนะครับ แล้ววิธีทำนะครับ วิธีทำคือยังไงนะครับ วิธีทำมันจะมีน็อตปรับตรงตูดนี้นะครับ3ตัว3จุดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ จะมีน็อตอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้2ตัวนะครับ อันนี้ยังไม่ได้สวม เนี่ยนะครับ ข้างใน เนี่ยนะครับ เป็นน็อตเบอร์10นะครับน็อตเบอร์10 2ตัวตรงนี้ มันจะมีฝาครอบนะครับ เราก็งัดฝาครอบออก ตรงนี้ฝาครอบผมยังไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวจะไปใช้งาน เพราะว่าตั้งถอยออกมาเกลียวมันเยอะนะครับ ยังไม่ได้ใส่ฝาครอบนะครับ จะไปใช้งานก่อน2ตัวบนนี้นะครับ คลายออกมานะครับ คลายถอยหลังออกมาทั้ง2ตัวนะครับ ให้ตัวบนมันเกลียวมันเยอะกว่าตัวล่างสัก2เกลียวนะครับ ก็คือถอยออกทั้ง2ตัวนะครับ เดินหอบให้แรงนะครับ แล้วก็มาคลายน็อตข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คลายน็อตข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว ตั้งให้มันหอบนะครับ ตรงนี้จะตั้งน้ำมันนะครับ ข้างบนนะครับจะตั้งน้ำมันนะครับ ข้างล่างนี้จะตั้งเดินหอบนะครับตั้งให้มันเบานะครับ หรือว่าท่านที่ต้องการแค่ความแรงเฉยๆนะครับ ให้มันแรงขึ้นอีกกระฉับกระเฉงขึ้นอีกสักนิดนึงจากเดิมนะครับ ก็ตั้งแค่ตัวนี้ก็พอนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับ ขันคลายน็อตเบอร์13 2ตัวนี้นะมันจะมี2ตัวนะครับเป็นล็อกแล้วก็มีฝาครอบตรงนี้นะครับคลายออก แล้วก็หมุนแกนตรงนี้เข้านะครับหมุนแกนตรงนี้เข้าแล้วก็ดูที่เข็มวัดรอบนะครับ เอาสัก800รอบก็น่าจะพอดีนะครับ แค่นี้ก็กระฉับกระเฉงขึ้นเยอะนะครับรถ ถ้าต้องการ กำลังสมรรถนะแบบเต็มที่นะครับก็ต้องขยับขึ้นมาเล่นตัวบนนี้นะครับ ตัวบนนี้นะครับควรจะ เขียนค่าไว้นะครับว่าเกลียวแต่ละเกลียวเนี่ยครับสมมติว่าข้างล่างนี้ครับ เราถอดออกมารถ standard มันตั้งค่ากี่เกลียวนะครับแล้วก็นับเกลียวนะครับนับเกลียวไว้ แล้วก็ควรจะเขียนไว้เลยนะครับเขียนติดตัวรถเอาไว้เลยนะครับว่าเกลียวไหน ตัวไหนเกลียวเท่าไหร่นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ผมจะทำแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ เขียนติดโครงรถเอาไว้เลยนะครับทีนี้เราก็จะไม่ลืมนะครับว่าเกลียวนี้มันเท่าไหร่นะครับตัวบน8เกลียวตัวล่าง7เกลียวอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็เขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เยอะ เผื่อกันลืมนะครับ ส่วนวิธีการคืนค่านะครับวิธีการคืนค่าโรงงานเอาให้เนียนๆนะครับ สิ่งที่ควรจะดูประกอบกันนะครับก็คือ วัดรอบด้วยนะครับต้องดูที่วัดรอบนะครับวัดรอบเป็นตัวประกอบนะครับ ค่าโรงงานนะครับสมมติว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ M8540 9540 นะครับ เราก็ตั้งตูด น็อตตูดตรงนี้ก่อนนะครับเอาที่ให้มันอยู่ที่สัก750นะครับ ดูเข็มวัดรอบประกอบนะครับ750รอบ แล้วทีนี้ เราก็จะมาตั้งน็อตตัวข้างบนนี้เป็นตัวประกอบนะครับ2ตัวบนนี้นะครับ มองไม่เห็นนะครับมืดมืดหน่อย ที่เป็นเบอร์10เนี่ยนะครับมันจะมีฝาครอบเดิมๆจะมีฝาครอบตรงนี้นะครับเป็นเบอร์10เราก็ ดูจาก การใช้งานนะครับดูจากควันนะครับกดคันเร่งดูควันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะดูควันยังไงนะครับสมมุติว่าเราตั้งค่าตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราตั้งค่าตรงนี้แล้ว วัดรอบมันขึ้นมาที่750นะครับเนี่ยวัดรอบตรงนี้นะครับ เอาขึ้นมาที่750นะครับ750เราก็ลองกดคันเร่งนะครับกดคันเร่งดูนะครับ เนี่ยครับถ้าควันเป็นช่ออย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่ามันยังกินน้ำมันอยู่นะครับ ถ้าควันเป็นช่อแบบเนี้ย ก็คือมันยังกินน้ำมันเยอะอยู่ เราก็ปรับตัวบนนี้นะครับ ปรับน็อตสองตัวบนนี้เข้าไปนะครับ ปรับเข้าไป เราก็กดคันเร่งหานะครับ ถ้าควันที่พอดีนะครับ ควันที่พอดีกดคันเร่งมันจะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ากดคันเร่งแล้วควันมันบางจนแทบมองไม่เห็นอันนั้นคือมันไม่พอนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับ ประสบการณ์นิดนึง ในการตั้งคืนค่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นค่าโรงงานมานะครับ อย่างคันนี้นะครับน็อตตัวบนก็8เกลียวตัวล่างก็7เกลียวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวข้างล่างนี้ เราก็ปรับดูที่ค่าวัดรอบนะครับ เอาที่750นะครับ ส่วนรถคันนี้จะใช้งานที่ช่อง K4 Channel นะครับ วันนี้ก็จะไปใช้งานเลยนะครับ ดูว่าสมรรถนะความแรงจะแค่ไหนนะครับสำหรับท่านที่อยากดูว่า ตั้งค่าปั๊มแล้วมันแรงแค่ไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง K4 Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะชื่อช่องเอาไว้ให้นะครับ แปะคลิปช่องเอาไว้ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปที่ดีมีเนื้อหาสาระนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกี่ยวกับงานรถไถ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ